โรคมะเร็งลำไส้มีอาการเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะเอาเรื่องของมะเร็งลำไส้ หรือว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่มาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวนี้เจอกันเยอะเลยนะคะ โรคของมะเร็งลำไส้สำหรับอาการของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มีอาการเป็นยังไงบ้าง เผื่อท่านที่ไปเจอหรือว่าท่านที่มีอาการอยู่แล้วจะได้เปรียบเทียบกับตัวเองว่าเอ๊ะฉันนี่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะ ลองดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ อาการของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็คือ จะมีความผิดปกติในระหว่างการขับถ่าย อุจจาระนะคะ ก็คือเวลาเราถ่ายอุจจาระก็จะมีเลือดปนออกมา หรือมีมูกปนเลือด หรือมีมูกปน ยังไม่มีเลือด หรือมีเลือดแง้มๆนิดนึง แล้วก็มักจะมีอาการท้องเสีย แล้วก็ท้องผูก สลับกันเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ เคยอุจจาระเป็นก้อน ขนาดใหญ่ก็เป็นอุจจาระก้อนเล็กลง ซึ่งอาการเหล่านี้คนที่เป็นก็จะรู้สึกอยู่ค่ะว่ามันผิดปกติ อาการเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นสัญญาณว่า คุณจะมีโรคของมะเร็งลำไส้หรือเปล่า วิธีตรวจนะคะ วิธีตรวจสำหรับโรคมะเร็งลำไส้นี้ก็คือเอาอุจจาระไปตรวจเขาเรียกว่าตรวจ FIT test นะคะ ในชุดตรวจ FIT test ของเราก็จะมีน้ำยานะคะเราก็ไปสะกิดเอาเนื้ออุจจาระโดยเฉพาะอยากให้เก็บส่วนที่มีมูกมีเลือดนะคะ แล้วก็เอามาเก็บใส่น้ำยาเขาจะมีช้อนให้ตักนะคะ ก็จะมีวิธีการเก็บ เพราะว่าสมัยใหม่นี้เราไม่ได้ถ่ายอุจจาระบนพื้นแล้ว เราถ่ายอุจจาระใส่โถส้วมใส่ชักโครก เราก็จะมีวิธีการเก็บที่แนะนำนะคะ หลายคนเวลาไปเก็บก็เทน้ำยาออก อันนั้นก็ไม่ได้ผลนะคะ เราจะต้องแต้มหรือว่าสะกิดเอาอุจจาระนะคะไปใส่ในน้ำยาที่ให้มานะคะ แล้วก็ส่งมาทั้งชุดเลย เก็บครั้งเดียวตลับเดียวค่ะ ก็จะตรวจพบได้ ถ้าหากว่าตรวจว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง คุณหมอก็จะนัดอัลตราซาวด์อีกทีนึงนะคะ สำหรับการป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เราก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่ก่อให้เกิดปัจจัยเสี่ยง หรือว่าเป็นอาหารจำพวกก่อมะเร็งนะคะ เป็นยังไงคะ มีอาการแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาอาการของโรคมะเร็งลำไส้มาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอาการก็อย่าลืมไปพบแพทย์นะคะ ไปขอตรวจนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ